สวัสดีค่ะ ชาวโซเชียล ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็แค่อยากจะบอกว่าได้มาแล้วจ้า easy pass นกเชื่อว่าหลายท่านต้องเจอปัญหารถติดหน้าด่านเก็บค่าผ่านทาง โดยเฉพาะตอนเช้าๆวันจันทร์เป็นอะไรที่น่าเบื่อมากใช่ไหมเนี่ยและระหว่างต่อแถวเพื่อจ่ายค่าผ่านทาง เราจะเห็นช่องสีฟ้าขวามือจะว่างตลอดตลอดเลย ก็เพราะเป็นช่องทางพิเศษใช้สำหรับ easy pass ไง และวันนี้นกก็จัดมาแล้วค่ะ นี่ไง easy pass หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเอง และเงิน หนึ่งพัน บาทยังสามารถใช้เป็นค่าผ่านทางได้เลยนะ หาซื้อง่ายๆค่ะ ได้ที่ด่านเก็บค่าผ่านทางที่ร่วมรายการ หรือสำนักงานใหญ่การทางพิเศษแห่งประเทศไทย ใกล้ๆมอเกษตรบางเขน แต่ว่าถ้าใครไปไม่ถูกนะ สามารถซื้อใน Google ค่ะ พิมพ์คำว่าการทางพิเศษแห่งประเทศไทย แค่นี้เองค่ะ
Nothing's perfect, but it's worth it after fighting through.
ค่ะ แล้วเราก็มาดูกันเลยดีกว่าว่าในกล่องมีอะไรกันบ้าง อันดับแรกค่ะ คู่มือการใช้และการติดตั้ง easy pass สอง ชุดทำความสะอาดก่อนการติดตั้ง สาม บัตรสมาร์ทการ์ดใช้สำหรับเติมเงิน สามารถเติมเงินได้ที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสทุกสาขา หรือตู้ เอ ที เอ็ม หรือถ้าง่ายกว่านั้นนะ ด่านเก็บค่าผ่านทางพิเศษก็ได้ เลือกได้ตามสะดวกเลยนะจ๊ะ และสุดท้ายเพจของเราค่ะชะแดม นี่ไงกล่อง easy pass ค่ะ อันนี้เราก็รู้จักอุปกรณ์ในกล่องเรียบร้อยแล้วนะคะ
Come on, baby, you put my love on top.
ค่ะ งั้นเรามาทำการติดตั้งกันเลยดีกว่า อันดับแรกค่ะ แกะชุดทำความสะอาดออกมา เช็ดบริเวณที่ต้องการติดตั้งค่ะ เพื่อไม่ให้ฝุ่นเกาะนะคะ อุปกรณ์ของเราจะได้ติดทนนานยิ่งขึ้น และนี่เลยค่ะพระเอกของเรา กล่อง easy pass ลอกสติกเกอร์ออกมาค่ะ แล้วก็ติดได้เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ easy มากๆเลยใช่ไหมคะ
From ear to ear.
ค่ะสำหรับท่านใดที่เจอปัญหาฟิล์มหนาฟิล์มฉาบประหลอด บัตรไม่ตืดไม้คานไม่เด้ง ไม่ต้องเสียเวลาหยิบ easy pass ขึ้นมาโบกให้อายชาวบ้านเขานะคะ เพราะว่าทางการทางพิเศษแห่งประเทศไทย เขามีจุดบริการตัดฟิล์ม ณจุดที่ต้องการติดตั้ง easy pass ได้ฟรีๆเลยค่ะ หรือว่าถ้าใครต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ easy pass หรือต้องการจะแจ้งปัญหาต่างๆ ก็ติดต่อได้ที่ easy pass Fast Service ณ จุดพักรถปั๊มน้ำมันปตทบางนาขาออก เขาเปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา เก้าโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงครึ่งหรือง่ายๆค่ะ แค่โทร call center เบอร์ หนึ่งห้าสี่สาม ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
Love on top. Ooh, ooh, come on, baby.